ดูโฆษณาให้เขา30 วิ เขาจะดีใจมากๆเลยล่ะ ขอบคุณนะคะ รักนะ จุ๊บจุ๊บผบ.ครับนายหญิงหนีอีกแล้วครับตอนที่ 209 ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม ฉันอยู่ข้างนอกนานเท่าไหร่คนอื่นก็ยิ่งสงสัยมากขึ้นเท่านั้น ยิ่งไปกว่านั้นเศร้ากู้ก็กำลังหาที่มาของตัวเองอยู่ ผ่านมา3 วันแล้วไม่รู้ว่าเขาจะหาเจอหรือยัง ฉันต้องรีบกลับไปดูแล้วล่ะ คุณลูกค้า ดื่มมากไปแล้วนะ กลัวอะไรล่ะ ผมไม่มีเงินจ่ายนะ เศร้ากู้ ทำไมเขาถึงดื่มจนเป็นแบบนี้ได้ล่ะ ลงรถที่นี่ล่ะค่ะ อีกอย่างก็คือ ผมยังไม่เมา เท่าแก่เอาเหล้ามาอีกเหยือกสิ ผมอยากดื่มอีก เฮ้ย นี่มันเหล้าของฉันนะ พี่ชาย ทำไมถึงมาดื่มกลางวันแสกๆแบบนี้ล่ะคะ มีอะไรไม่สบายใจเหรอ น้องโจ พี่ไม่มีอะไรไม่สบายใจ แค่อยากดื่มให้เมา จะได้มีความกล้ามากพอเท่านั้น พี่หาเจอไหมคะ หมอตำแยที่ส่งพี่มาตอนนั้น เธอกลับไปอยู่บ้านเก่าแล้วล่ะ แต่ไม่รู้ว่าควรตามไปดีไหม พี่คะ ไปดูให้เห็นกับตา ให้เห็นความจริงกันเถอะค่ะ จะยังไงก็แล้วแต่ ถ้าพี่ไม่ใช่ลูกแท้ๆของฉินเจิ้งเจิ้ง แล้วทำไมหล่อนต้องทำลายอนาคตพี่ด้วยล่ะคะ เธอพูดถูก พี่ต้องพิสูจน์ให้รู้ด้วยตัวเอง ถึงจะสบายใจ น้องโจ เธอตกลงกับพี่สักเรื่องได้ไหม อะไรคะพี่ พูดมาเถอะ พี่หวังว่า ไม่ว่าพี่จะเป็นใครมาจากไหน เธอก็จะนับว่าพี่เป็นพี่ชายของเธอ แน่นอนอยู่แล้วล่ะค่ะ พี่เป็นพี่ชายของฉันมาโดยตลอด เรากลับบ้านกันเถอะนะคะ เดินกลับพี่จะได้ส่างเมาไง ขอบใจนะน้องโจ พริบตาเดียวก็ถึงเดือนกันยาแล้ว โรงเรียนเปิดเรียนแล้วล่ะ ช่วงวันหยุดเธอไปไหนมา ฉันไปหาเธอที่บ้านก็ไม่อยู่ ใช่แล้วใช่แล้ว ไม่มีชิงโจวออกไปเที่ยวไหน ก็ไม่ค่อยสนุกเลย อ๋อ ฉันไปชนบทน่ะ คราวหน้าจะพาทุกเธอไปเล่นด้วยนะ ดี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 ไปเล่นชนบทน่าจะสนุกนะ นี่ รู้จักแต่เล่นอย่างเดียวเลยนะ คุณหนูกู้คะ คุณหนูเหอมารออยู่ข้างนอกบอกว่าอยากพบคุณนะคะ ฮะ คุณหนูเหอ วิเวียนน่ะเหรอ เธอไม่เคยมาหาฉันเอง ต้องมีเรื่องด่วนแน่ๆ <laughs> จะทำยังไงดีล่ะคะ วิเวียน เกิดอะไรขึ้น คุณพี่ หนูมาหาคุณพี่จนได้ที่ร้านเกิดเรื่องแล้วค่ะ คุณพ่อเขาถูกจับเข้าคุกค่ะ ใจเย็นๆก่อนนะ ค่อยๆพูดก่อน ก่อนหน้านี้มีคุณชายตระกูลสูงส่ง เขาร่างกายอ่อนแอจึงมารับการรักษากับคุณพ่อ ไม่นึกว่าวันนี้เขาจะตายแล้ว อะไรนะ ตำรวจไม่เพียงจับคุณพ่อไป ยังปิดร้านยาของเราด้วย ทำแบบนี้บังคับให้เราไม่มีทางไปชัดๆ ฝ่ายนั้นก็เอาแต่บอกว่าร้านยาของเรามีปัญหา หนูไม่รู้จริงๆว่ามันเกิดอะไรขึ้น รักษาทำคนตายจะเป็นไปได้ยังไง พี่รู้จักทักษะการรักษาคนของคุณพ่อเธอดี เขารักษาคนด้วยความตั้งใจไม่ใช้ยาผิดแน่นอน อีกอย่างเพื่อไม่ให้เกิดเรื่อง เขาจะไม่รักษาคนไข้ที่มีอาการรุนแรงมากแน่ๆ ต้องมีอะไรที่เข้าใจผิดแน่นอนผบ.ครับนายหญิงหนีอีกแล้วครับ ตอนที่210ฉันไม่เชื่อหรอกว่าคุณลุงเหอจะประมาทเลินเล่อน่ะ ไปที่กรมตำรวจกัน คุณพี่ ชิงโจ กรมตำรวจไม่ได้เข้าไปง่ายๆหรอกนะ ให้พวกเราไปกับเธอจะดีกว่า ผมก็จะไปด้วย เดี๋ยวก่อนคุณหัว หลงจิ้ง พวกเธอไม่ต้องไปหรอก คนยิ่งเยอะยิ่งวุ่นวาย เชื่อฉันเถอะ ฉันจะพาชิงโจกับคุณหนูคนนี้ไปเอง ฉันพอจะมีคนรู้จักอยู่ที่กรมตำรวจบ้าง เรื่องนี้ฉันจัดการ คืนนี้ต้องช่วยคนออกมาได้ แน่ๆ วางใจเถอะ ตอนนี้ต้องขอบคุณคุณหัวแล้วล่ะค่ะ คุณหัวเป็นคนใจดีจริงๆ เอ๊ะ คุณหัวคนนี้เป็นคุณครูหรือเปล่านะ เขาจะช่วยคุณพ่อฉันได้จริงๆเหรอ แต่ยังไงคุณพี่เชื่อใจเขา ฉันก็ควรเชื่อใจเขาเช่นกัน กรมตำรวจอยู่ข้างหน้านั่นแล้ว พวกเธอตามหลังฉันมา คุณพี่คะหนูกลัว ไม่เป็นไรหรอก มีคนหัวอยู่ด้วย คุณหัว ดมอะไรหอบมาครับเนี่ย เชิญเข้าไปข้างในก่อนครับ เดี๋ยวผมจะนำชามาให้ เรื่องดื่มชาน่ะไม่สำคัญแล้ว ฉันมาเรื่องนี้ เพราะมีเรื่องจะถามพวกคุณ คุณขังคุณหมอแซ่เหออยู่ใช่หรือเปล่า ใช่ครับ เขาถูกกักขังอยู่ข้างใน เขากับคุณหมอท่านนี้สนิทกับผม ปล่อยเขาออกมาก่อนเถอะครับ ผมเป็นแค่พนักงานตำรวจนะครับ ทำเรื่องแบบนั้นไม่ได้หรอกครับคุณหัว บุญคุณของคุณผมจะจดจำเอาไว้เอง จากนี้ไปถ้ามีเรื่องอะไร อยากให้ช่วยก็แค่บอกมาครับ โอ้ ที่แท้ก็เป็นคุณหัว จะมาช่วยเองเหรอครับ ไม่มีปัญหาแน่นอนครับ หัวหน้าตำรวจ หัวหน้าครับแต่ อย่าพลามากนะ เกิดเรื่องอะไรยังมีฉันอยู่ ครับ แต่ว่าคุณเหอเขายังติดกรณีอยู่ คุณหัวจะไม่สามารถ ขอบคุณมากครับ ผมจะไม่ทำให้กฎเสื่อมเสียครับ ลำบากหัวหน้าตำรวจหวังแล้วครับ นี่ไม่ใช่ปัญหาคราวหน้าคุณหัวแค่โทรมาก็ได้ครับ <laughs> ม่งเต๋อเหอ มีคนมาประกันตัวออกไปได้ละ ออกไปเถอะ เด็กดีไม่ต้องร้องนะ ค่ะ คุณพ่อ คุณพ่อลำบากแล้วสินะ <laughs> กลับไปเถอะ ดูแลคุณพ่อของเธอให้ดีนะ งั้นขอตัวก่อนนะครับ คราวหน้าจะมาเยี่ยมใหม่ กลับดีนะครับคุณหัว คุณพ่อคะระวังหน่อยนะ เรารีบกลับบ้านกันเถอะ คุณแม่เป็นห่วงแย่แล้ว เฮ้ออายุมากแล้วก็เป็นแบบนี้ ถูกความเย็น จากในคุกจนปวดเข่าไปหมดแล้ว ออกมาได้ก็ดีแล้วค่ะ กลับไปรักษาตัวนะคะ ใช่สิชิงโจ เธอจ่ายไปเท่าไหร่เดี๋ยวฉันจ่ายคืนให้ ไม่เป็นไรหรอกค่ะ หนูไม่ได้จ่ายเงิน ต้องขอบคุณคุณหัวค่ะที่ช่วยคุยให้ เขาเป็นหัวหน้าแก๊งเขียว กรมตำรวจจึงยอมก้มหัวให้เขานะคะ ฮะ แก๊งเขียวเหรอ พวกเขาไม่ได้มีเงื่อนไขอะไรใช่ไหม ถ้าแก๊งเขียวโหมเหงเธอน่ะ ฉันกับพวกเราได้เห็นดีกันแน่ เธอถูกข่มขู่อะไรหรือเปล่า คุณลุงไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ น้องสาวของคุณหัวเป็นเพื่อนของหนูเอง เขาใจดี เอ่ยปากช่วยนิดเดียวเขาก็ช่วยหนูแล้วค่ะ พูดถึงความสัมพันธ์ของเรากับลุงเหอ นับว่าลุงเหอเป็นลุงคนหนึ่งของฉัน เขายังเป็นห่วงฉันมากกว่าพ่อแท้ๆของฉันซะอีก พูดถึงเรื่องนี้คุณลุงรีบบอกหนูมาเถอะค่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่ไหนแต่ไรมาฉันก็ช่วยเหลือตระกูลเหอ แทนการที่พวกเขาให้ความรู้สึกว่านี่คือบ้านทำให้ฉันอบอุ่น <sighs> เรื่องมันก็ยาวอะเนาะ ผบ.ครับนายหญิงหนีอีกแล้วครับ ตอนที่ 211 คุณชายคนนั้นน่ะแค่ร่างกายอ่อนแอไม่มีเรี่ยวแรง ไม่ได้เป็นโรคอะไรหรอก แค่ต้องทานยาบำรุงเลือดลมรักษาอาการเท่านั้น แต่ครอบครัวไม่รู้กังวลอะไร ทุกครั้งที่ให้ยาไปพวกเขาใช้แค่ครึ่งเดียว ทำแบบนั้นมันจะไปรักษาอะไรได้ล่ะใช่ไหม ดังนั้นอาการป่วยเลยไม่มีทางหาย แต่ถึงยังไงก็ไม่น่าจะถึงตายได้นี่ ยาพวกนั้นต่างเป็นยาบำรุง ไม่มีทางที่จะเกิดปัญหาแบบนั้นได้ หนูก็คิดแบบนั้นเหมือนกันค่ะ คุณลุงใช้ยารักษามาโดยตลอด คุณลุงบอกที่อยู่ของเขามาสิคะ หนูจะไปตรวจสอบดู ถ้าทันเวลาหนูอาจจะช่วยชีวิตเขาได้นะคะ อะไรนะ แต่เขาตายไปแล้วนะ ทางบ้านเขาฝังไปแล้วด้วย เธอจะชุบชีวิตเขาได้ยังไงกัน ลั่วชุย คนไข้ที่ทำให้เกิดเรื่องเป็นเด็กจากครอบครัวนั้นล่ะ ถึงเวลานั้นกลัวว่าเธอจะตื่นตกใจ เธอไปกับฉันมันจะอันตรายเอานะ เฮ้ย ไม่เป็นไรหรอกนะ เธอยังไม่กลัวอะไร ฉันจะไปกลัวอะไรล่ะ อีกอย่างหนึ่งฉันสงสัยว่าเธอจะชุบชีวิตเขายังไงอะ ชิงโจ เธอบอกฉันว่า มีอะไรลึกลับใช่ไหม ก็เหมือนเขียนอะไรลงไปในสมุดโน้ตแล้วจะทำให้คนเป็นคนตายอะไรได้แบบนั้นน่ะ เธอเนี่ยนะ คำพูดแบบนั้น เธอคิดจริงจังไปได้ ฉันจะทำอย่างนั้นได้ยังไงกัน แต่ว่าชุบชีวิตคนเหรอ ขอร้องล่ะ อย่าปิดบังรีบบอกฉันมาเถอะนะ คนตายน่ะเหรอ เขาสามารถแกล้งตายได้นี่ คุณชายคนนั้นอาจจะอ่อนแอ แต่ไม่น่าจะตายได้ เมื่อรูทางไปทั้งเจ็ดถูกปิด ยาอะไรก็ไม่สามารถรักษาได้ มีสิ่งเดียวที่สามารถรักษาได้ คือการฝังเข็มไง ตอนนั้น เธอสามารถรักษาคุณย่าของฉันได้ วันนี้เธอต้องรักษาคนป่วยนั่นได้ ชิงโจว ฉันเชื่อใจเธอนะ คฤหาสน์หลี
เฮ้ย มีสมาธิหน่อยดิวะ ไม่ได้กินข้าวกันมาหรือไง ให้มันได้อย่างงี้สิ
โหชิงโจ พวกเขามีกันเยอะมากเลยนะ ดูท่าทางจะดุร้ายซะด้วยอะถ้ารู้อย่างนี้เอาคนมาเยอะหน่อยก็คงจะดี ชิไม่ต้องกลัว ที่สำคัญทำท่าทีให้สง่าผ่าเผยไว้ อีกอย่างหนึ่ง เรามาที่นี่เพื่อช่วยคน ถึงพวกเขาจะหยาบคายใส่เรา ก็ต้องอดทนไว้รู้ไหม ถ้าพวกเขากล้าทำอะไรอีกแล้วก็ เธอรีบอ้างว่าเธอมาจากครอบครัวเหยียนเลยนะ
หยุดนะ ใครน่ะ ไม่ได้เชิญเข้าไปก็อย่าเข้ามานะเว้ย
สวัสดีค่ะคุณพี่ ฉันเป็นแพทย์แผนจีนนะคะ เรามาพอได้ยินว่าคุณชายบ้านหลังนี้เพิ่งเสียชีวิต ขอเข้าไปแสดงความเสียใจได้ไหมคะ
หมอจีน ไปให้พ้นจากที่นี่เลย คุณชายของพวกเรา ตายเพราะไอ้หมอจีนเวรนั่น
ร้านยานั้นบริสุทธิ์นะคะ ให้ฉันเข้าไปเถอะ ฉันมีวิธีช่วยคน
ช่วยคนเหรอ ก็จะมาช่วยเจ้านายของแกต่างหากล่ะ ใครจะมาช่วยคุณชายของเราได้กัน ทำให้คนตายแล้วยังไม่พอ พวกเธอยังจะมาก่อเรื่องอีกนะ พวกแกฆ่าคุณชายน้อยของเราไปแล้ว แค่ให้ตำรวจจับนายของพวกแกไปยังถือว่าโชคดีแค่ไหนแล้ว มาหาเรื่องอีก ข้าจะลากพวกแกเข้าคุกไปด้วยเลยดีไหม ไปให้พ้นเลยไป ตอนที่ฉันยังมีความอดทนอยู่นะ
พวกนายไม่ให้ฉันเข้าไป ฉันก็จะไม่ไปไหนอยู่แล้ว
พี่น้องทั้งหลาย ช่วยกันจับมันไว้ ครับ
ลั่วฉุยถอยไป เรื่องก็มาถึงขั้นนี้แล้ว ฉันหมดความอดทนแล้วเหมือนกันนะ เอ๊ะ ชิงโจระวังด้วยนะ
ปังปัง
ผบ.ครับนายหญิงหนีอีกแล้วครับ ตอนที่ 212
ใครกันอะที่กล้ายิงหน้าคฤหาสน์ตระกูลลี ข้างหลังไอเด็กหนุ่มนั่น มีทหารตามมาด้วยท่าทางจะเป็นนายพลทหาร
ใครกันนะ ที่ยิงตัดหน้าฉันไปก้าวเดียว ฉันยังไม่ทันชักปืนออกมาเลย ทำไมเขาถึงช่วยจัดการแทนฉัน
มู่ซื่อ นายพล ท่านรองหวัง พยักหน้าให้สัญญาณ ครับท่านนายพล ทุกท่าน ท่านนายพลมีอะไรจะพูดด้วย ท่านนายพล คุณมีอะไรจะรับสั่ง ฉันกล้าตอบโต้พ่อค้ามากกว่าสู้กับทหารติดอาวุธซะอีก
ท่านนายพลบอกว่า ตระกูลเหอเปิดร้านขายยา คุณหนูท่านนี้มาที่นี่ เพียงเพราะ คุณชายของพวกคุณยังพอมีการเยียวยาได้ จึงมารักษาไม่ได้มาหาเรื่อง
ท่านนายพล ข้าน้อยไม่กล้าตัดสินใจ
งั้นไปพา คนที่สามารถตัดสินใจมาได้
ขอรับ ข้าน้อยจะรีบไปรายงานเดี๋ยวนี้ เชิญ ท่านนายพลรอสักครู่
ท่านรองหวัง ท่านนายพลมาที่นี่ได้ไงคะ
อ๋อ
คุณหนูสี่ท่านนายพลเป็นห่วงเรื่อง ร้านยาตระกูลเหอเหมือนกันครับ เพิ่งไปเยี่ยมคฤหาสน์ตระกูลเหอมา คุณหนูวิเวียนเป็นห่วงพวกคุณ ในท่านนายพลจึง มาดูให้ครับ ถ้าจะขอบคุณต้องขอบคุณท่านนายพลครับ มู่ซื่อเกลียดชังฉันมาก ทำเป็นเบนหน้าหาฉันนิดหน่อย ตอนอยู่ต่อหน้าคุณหญิงสือเท่านั้น ขอบคุณท่านนายพลค่ะ เวลาอยู่ต่อหน้าคนอื่น เขาจะแสดงท่าทีรังเกียจฉัน ชิ ไอเด็กบ้า เชิญเข้ามาข้างในครับท่านนายพล ช่างเถอะ ไม่สนซะหน่อยว่านายนั่นจะชอบหรือไม่ชอบ มีสิ่งเพื่อสื่ออยู่ทั้งคน มู่ซื่อ ไม่มีทางได้เป็นคู่หมั้นของฉันหรอกนะ <laughs> คุณหญิงพวกเขาเข้ามาแล้วค่ะ กราบสวัสดีคุณหญิงลี่ค่ะ พวกคนตระกูลเหอยังมาที่นี่ทำไมอีก จะมาหัวเราะคนแก่ฉันได้ไง คุณหญิงลี่ เรียนคุณหญิงลี่ ดิฉันมาที่นี่เพื่อช่วยคุณชายน้อยค่ะ คุณชายน้อยร่างกายอ่อนแอ อาการแบบนี้ทำให้หมดสติได้ง่าย ผู้เป็นลมหมดสติ จะไม่มีลมหายใจ แขนขาจะแข็ง แต่ยังจะมีชีพจรเต้นอ่อนแรงอยู่ ถ้าช่วยรักษาได้ภายใน 12 ชั่วโมง อาจจะมีชีวิตอยู่รอดได้ค่ะ
เธอหมายถึงหลานชายฉันยังไม่ตาย เธอสามารถช่วยได้หรือไง
ยังไม่แน่นอนค่ะ แต่มีโอกาสอยู่ คุณจะยินยอมให้ฉันทดลองดูไหมล่ะคะ ห้องไว้ทุกข์
คุณชายน้อยตายได้ช่างน่าเวทนาจริงๆ
ชิงโจ ฉันกลัวคนตายสุดๆเลยขอไม่เข้าไปนะ เธอรออยู่ข้างนอก มีมู่ซื่ออยู่ด้วย ให้เขาอยู่เป็นเพื่อนสิ <laughs> นาย อีกแล้ว ไอ้คนนี้ ทำไมถึงได้เกลียดฉันนักหนานะ งั้น ก็ให้ ถ้ารองหวังอยู่เป็นเพื่อนเถอะ ได้ ชิงโจวจะช่วยชีวิตคุณชายน้อยสกุลหลี่ได้หรือไม่ แหมแล้วชิงโจวตอนที่ มู่ซื่อไม่สนใจนี่คิดถึงสิ่งเพ่ยสื่อขึ้นมาทันทีนะว่า แกไม่มีทางได้แต่งงานกับฉันหรอก เพราะว่ายังมีสิ่งเคยสื่ออยู่ อันน่า หัวใจตุ้มตุ้มต่อมต่อมแล้วนะจ๊ะ คิดถึงแต่สิ่งให้สื่อนะเนี่ยหล่อน สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ